อุ๊บมีอะไรไหมนาย โอ้หมวกนี้หมวกคาวบอย ฉันชอบมากเลย
อะ เฟเซอร์ ดูนี่สิ เราพบขุมทรัพย์แล้ว มันเป็นแผนที่ ที่มันฝังขุมทรัพย์ไว้ในบ้าน มิน่าล่ะ เราหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอของมีค่า มันเอาไปฝังไว้ใต้ดินนี่เอง แกต้องไปหารถแบ็คโฮมานะเฟเซอร์
ได้เลยครับบอส เดี๋ยวผมไปเอาแมคโครมาขุดเลยครับ มันอยู่จุดไหนครับบอส
เดี๋ยวข้าจะชี้จุดให้
สวัสดีครับทุกคนพี่ Paoo มาแล้วครับ วันนี้เราอยู่ในเกมแกล้งไอ้สองจอมโจรแสบครับทุกคน รู้สึกว่าไอ้สองจอมโจรแสบมันจะเปิดเจออะไรบางอย่างในหีบสมบัติของคุณพ่อครับทุกคน มันเจอแผนที่ครับ ซึ่งแผนที่ที่คุณพ่อเอาสมบัติไปฝังไว้ครับทุกคน ไม่ได้การละ ถ้าอย่างนี้เราจะไม่ให้มันมาขุดสมบัติได้ครับ แต่ตอนนี้มันเอารถแมคโครเข้ามาจอดในบ้านแล้วครับทุกคน โอ้โห คันใหญ่เบ้อเร่อเลย เราขับออกไปได้ดีไหมทุกคน เราจะขับได้ไหมเราพี่ Paoo ลองดูก่อน จะขับออกไปข้างนอกเลยอุ๊ยมันเข้าไม่ได้ครับทุกคน โอ้โห เราจะทำไงดีนะ เดี๋ยวพี่ Paoo คิดออกแล้วครับทุกคน เราจะทำไม่ให้มันขุดขุมทรัพย์ของคุณพ่อไปได้ครับ มาคอยชมแล้วกันครับทุกคนว่าพี่ Paoo จะทำไงครับทุกคน ก่อนอื่นที่เราจะไปทำภารกิจก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พี่ Paoo ก่อนแล้วครับทุกคน ดูนี่สิทุกคน รู้สึกว่าพี่ Paoo จะเจออะไรบางอย่างครับ มันเป็นกลไกการขับเคลื่อนของรถแมคโครคันนี้ครับทุกคน มันจะมีสายไฟสีแดง สีน้ำเงิน สีเขียว สีแดงให้หยุด สีน้ำเงินกับสีเขียวนะ เอ้ยมันมาแล้วครับทุกคนวิ่ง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 ก่อนดีกว่าโอ้โหเฟเซอร์นี่หูไวตาไวจริงๆนะครับทุกคน เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย มันวิ่งออกมาแล้ว โอ้โห มันคงจะดักเราน่าดูครับทุกคน ไม่ได้การละ อย่างนี้เราต้องแอบแบบเงียบๆซะแล้ว เฟเซอร์ ฉันไม่กลัวนายหรอก นายจะมาขุดเอาสมบัติของคุณพ่อไปเหรอ ไม่ได้หรอก เราต้องรีบทำภารกิจแล้วครับทุกคน ก่อนที่มันจะเอาแบ็คโฮไปขุดเอาสมบัติของคุณพ่อครับปึ๊บแล้วเราเข้าไปที่ห้องเดิมดีกว่าทุกคน พี่ Paoo ดูกลไกเมื่อกี้ เราจะหาเป็นอุปกรณ์ที่จะไปตัดกลไกของรถแบ็คโฮคันนี้ครับ ให้มันไม่เป็นไปตามที่มันสั่งครับทุกคนได้การละ พี่ Paoo ต้องไปหาของเพิ่มครับทุกคน ถ้าเราจะไปตัดสายไฟ เราต้องหาคีมครับทุกคน ตอนนี้เราได้เป็นไขควงมาแล้วหนึ่งอันครับ มันน่าจะใช้สองอันครับทุกคน เราต้องหาอีกอันนึงอีกอึ๊บแถวนี้มีไหม รู้สึกว่าจะไม่มีครับ เรารีบไปหาห้องอื่นแล้วกันครับทุกคน ก่อนที่มันจะเอารถแบ็คโฮไปขุดครับ ห้องนี้มีอะไรไหม ห้องนี้ไม่มีอะไรครับ เราตอนนี้มันน่าจะอยู่ชั้นบนครับ พี่ Paoo คิดว่าคีมตัดสายไฟ น่าจะอยู่ชั้นใต้ดินหรือเปล่าครับทุกคน เราลงไปดูก่อนแล้วกันอึ๊บอึ๊บ แล้วเนี่ยเราลงไปตรงนี้แหละ เผื่อฟลุก เผื่อเจอครีมตัดสายไฟ เราจะได้รีบทำภารกิจครับ กล่องนี้น่าจะเปิดได้ครับทุกคน อ๋อ เปิดได้ครับ โอ้โห เจอแล้วครับ แจ็คพอตเลยครับทุกคน เราเจอครีมตัดสายไฟแล้วครับ เรียบร้อย แกโดนแน่ไอ้เฟเซอร์ ไอ้เจ้าบอส แกเอาสมบัติของคุณพ่อไปไม่ได้หรอก อย่าหวังเลย
เฟเซอร์ อีกสักหน่อยจะได้เวลาขุดสมบัติแล้วนะ แกไป ดูลาดเลาไว้ดีๆนะเผื่อไอ้ Paoo มันเข้ามา ภารกิจของเราจะไม่สำเร็จ
ครับบอส เมื่อกี้ผมไล่มันออกไปด้านนอกแล้วครับบอส วิ่งไล่มันไม่ทันเลย มันออกไปด้านนอกแล้ว รู้สึกว่าเจ้าบอส จะกำชับเฟเซอร์น่าดูครับ ไม่ให้เราเข้ามาในบ้าน แต่ไม่ได้หรอก เราเข้ามาในบ้านแล้ว พี่ Paoo คิดว่ามันต้องใช้เป็นไขควงสองอันครับทุกคน แต่พี่ Paoo ขี้เกียจหา พี่ Paoo ขอซื้อแล้วกันครับทุกคน นี่แหละ75 บาทซื้อเลยอึ๊บได้มาแล้ว อุปกรณ์เราครบเสร็จแล้วครับทุกคน มาดูครับว่าพี่ Paoo จะทำยังไงบ้างครับทุกคน เราเปิดประตูครับทุกคน แล้วก็ใช้ไขควง หมุนเข้าไปที่กลไกของมันครับ กลไกเดินหน้าถอยหลังแล้วก็หยุดครับ มี สีเหลือง สีแดง สีน้ำเงินครับ เราตัดไปที่สีน้ำเงินกับสีแดงครับทุกคนอึ๊บใช่ไหม พี่ Paoo ลองตัดดูได้มาแล้วครับสีน้ำเงินครับ เราต้องตัดอีกเส้นหนึ่งครับทุกคน แต่ต้องเล็งดีๆหน่อยนะ เพราะว่า มันตัดยากครับทุกคน ค่อยๆตัดเดี๋ยวตัดผิดสีเดี๋ยวไม่สำเร็จครับทุกคน ตอนนี้มันอยู่ในบ้านครับ เราต้องรีบทำก่อนซะแล้ว เพราะว่า อีกไม่นานมันจะออกมาขุดแล้วครับทุกคน ตัดแล้วสีเหลืองตัดไปหนึ่งชับ ต้องตัดสองทีครับทุกคน มันมาแล้วครับ รีบไปก่อนดีกว่า เอ้ยเออเฟเซอร์มาแล้ว เอ้ยอึบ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 เอ้ย เฮ้ยไปไม่ได้เอ้ยตรงนี้ไปไม่ได้ เอ้ยเอ้ยออกตรงนี้ก่อนดีกว่าอึบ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  Paoo แกมาทำอะไรลับๆล่อๆอยู่รถแมคโครของฉัน ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ แกเข้ามาทำอะไร ออกไปเลย โอ้โห ภารกิจของเรายังไม่สำเร็จครับทุกคน เราตัดสายไฟมาได้ แต่เฟเซอร์ออกดันออกมาเจอเราก่อนครับทุกคน เรารีบเอาสายไฟเข้าไปสลับสับเปลี่ยนก่อน เอ้ย ตรงนี้ไอ้เจ้าบอสมันมาแล้วครับทุกคน วิ่ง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 ก่อนดีกว่า ไม่ไหวแล้ว โอ้โห ดักหน้าดักหลังเลยครับไอ้สองคนนี้
หยุดเดี๋ยวนี้เลยเจ้า Paoo แกเข้ามาทำอะไร แกมายุ่งอะไรกับรถแมคโครของฉัน ฉันจะเอามาขุดสมบัติ ออกไปเดี๋ยวนี้เลย หยุดนะ หยุดนะ ถ้าฉันจับแกได้ ฉันจะเอาแกไปขังไว้ในห้องใต้ดิน
มาเลย ไอ้เจ้าบอส ฉันไม่กลัวแกหรอก รีบวิ่ง แกจะมาเอาสมบัติของคุณพ่อ ฉันต้องขวางทางแกไม่เอาให้แกเอาสมบัติของคุณพ่อไปได้เอ้ยอึ๊บ มันเลิกไล่เราแล้วครับทุกคน ตอนนี้เฟเซอร์กำลังเดินไปครับ เราย่อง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 เอาสายไฟกลับไปสลับสับเปลี่ยนไว้ที่เดิมก่อนดีกว่าครับทุกคนอึบอึบตอนนี้เฟเซอร์ไม่เห็นเราครับ เรารีบเอาสายไฟเข้าไปก่อนดีกว่าครับทุกคน เอ้ย มันมาอีกแล้วครับทุกคน โอ้โห ขยันวิ่งจริงๆเลยครับเฟเซอร์นี่เอาออกไปข้างนอกก่อนแล้วกัน แล้วภารกิจของเราจะสำเร็จไหมเนี่ย ตัดได้แค่สายไฟขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2ที่3ยังไม่ได้ทำเลยตอนนี้เฟเซอร์วิ่งมาแล้วครับ เราหลบตรงนี้แหละเพราะว่ามันออกนอกบ้านไม่ได้เรามาอีกมุมหนึ่งแล้วกันหวังว่ามันจะไม่เห็นเราครับทุกคนตอนนี้เฮ้ยเจ้าบอสมาอีกแล้ว <laughs> ทั้งสองคนเลยครับทุกคนโอ้โหดักหน้าดักหลังมันคงจะห่วงรถแมคโครน่าดูครับไม่ได้การอะไรอย่างนี้เดี๋ยวพี่ Paoo จะหลอกล่อให้มันเหนื่อยก่อนครับทุกคน แต่ตอนนี้รู้สึกว่าพี่ Paoo จะเหนื่อยก่อนมันแล้วครับทุกคนดูสิโอ้มันวิ่งดักหน้าดักหลังเลยครับจับฉันไม่ได้หรอกแกมาเลยเฟเซอร์ไอ้เจ้าบอสวิ่งออกมาตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับคน เราต้องหลอกล่อให้มันวิ่งตามเราก่อนครับทุกคนถ้าเราไม่หลอกล่อให้มันวิ่งตามเรามันเดินไปที่รถแบ็คโฮมันก็จะรู้ว่าเราไปทำลายกลไกของรถแบ็คโฮคันนี้ครับทุกคนอึบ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 เข้าตรงนี้ก่อนดีกว่าโอ้ยมาอีกแล้วครับทุกคนโอ้โหมันขยันวิ่งจริงๆเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราพี่ Paoo รอจังหวะก่อนเราขึ้นไปทางรถแบ็คโฮก่อนดีกว่าทุกคนอึบอึบมันจะจับเราได้ไหมนะโอ้ยไม่ดีกว่ากระโดดลงดีกว่าเอ้ยภารกิจเราก็จะสำเร็จแล้วเดี๋ยวจะเสียของตรงนี้ก็ไอ้จบ บอสมาอีกแล้วอึบ วิ่งหลังหน้าดักหลัง พี่ Paoo เหนื่อยแล้วครับทุกคน <laughs> เดี๋ยว พี่ Paoo พักเหนื่อยแป๊บหนึ่งก่อนนะครับตอนนี้มันยืนอยู่เดี๋ยวเราอ้อมมาอีกทางหนึ่งแล้วกันอึบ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 หวังว่ามันจะไม่เห็นเรานะเฮ้ยเฮ้ยมันจะเห็นเราไหมเฮ้ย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 โอ้โหเรามาถึงรถแมคโครแล้วครับทุกคนมันมาอีกแล้วครับแต่เรา รีบใส่สายไฟไปเอ้ยไม่ทันแล้วออกไปก่อนดีกว่าเฮ้ยอึบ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 โอ้ยเริ่มจะเหนื่อยแล้วนะเจ้าบอสเฟเซอร์เลิกวิ่งไล่ได้แล้วอึบอึบอึบโอ้ย ตอนนี้เหนื่อยมากเลยครับทุกคนโอ้โหพี่ Paoo วิ่งจนเหนื่อยแล้วมันวิ่งไม่หยุดเลยครับทั้งสองคน เราวนกลับมาที่เดิมอีกเราต้องทำภารกิจนี้ให้สำเร็จเพื่อไม่ให้มันขุดสมบัติของคุณพ่อไปได้ โอ้โหเหนื่อยเดี๋ยวมาถึงแล้วครับทุกคนเรารีบใส่สายไฟเข้าไปก่อนดีกว่า เร็วเร็วหน่อยสิมันยังไม่ได้มุมครับทุกคนใส่ไปแล้วเส้นหนึ่ง เหลืออีกเส้นหนึ่งครับเดี๋ยว ทำไม่ดีทำไม่ดีมันเดินอยู่ไกลอยู่มันยังไม่มาตอนนี้รีบก่อนเอ้ยอึบอึบโอ้โหยังไม่ได้ครับทุกคนเดี๋ยวพี่ Paoo หามุมดีๆก่อนครับ มุมนี้น่าจะได้ครับ ถ้าไม่ได้นี่เสร็จมาเลยมันมาอีกแล้วครับทุกคนใส่เข้าไปแล้วครับสองเส้นครับแต่โอ้โหยังไม่ได้ขันปิดไว้เลยครับทุกคนมันมาอีกแล้วครับโอ้โหวิ่งอึบอึบอึบเรา หลอกล่อให้มันไปอีกประตูหนึ่งก่อนดีกว่าเราเหลือภารกิจสุดท้ายแล้วเราต้องใช้เป็นไขควงครับ ไป ขันตรงที่เราใส่สายไฟไปเมื่อกี้ครับทุกคน อึบมันไปแล้วเนาะพี่ Paoo จะรีบวิ่งไปแล้วก็ไปเอาไขควงไปมันวิ่งมาดักอีกแล้วไอ้เฟเซอร์ <laughs> เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้ก่อน รอให้มันวิ่งออกมาแล้วเราเข้าไปอีกทางนึงอึบเรียบร้อยรีบเลยวิ่ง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 หวังว่าคราวนี้คงจะสำเร็จนะ <laughs> เหนื่อยแล้วครับทุกคนอึบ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 มันมาอยู่แล้วโอ้โห วิ่งดักหน้าดักหลังเลยครับทุกคนทั้งสองคนเลยครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหไม่ไหวแล้ว <laughs> พี่ Paoo หลบไปก่อนแล้วกัน มันจะสำเร็จแล้วนิดหนึ่งก็ยังไม่ได้ครับเพราะมันวิ่งมาครับเดี๋ยวหลอกให้มันวิ่งมาตรงนี้ก่อนแล้วเราค่อยกลับไปใหม่ครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บมาเลยเฟเซอร์มาเลยมาเลยมาเลย มันหยุดนะครับทุกคนเรารีบไปก่อนดีกว่า อึ๊บอึ๊บเจ้าบอสวิ่งตามตัวเฟเซอร์ไปแล้วครับ เร็วเร็วมันมาอีกแล้วครับอึ๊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 บหวังว่าคราวนี้คงจะได้นะทุกคน เอาใจช่วยพี่ Paoo หน่อยเอ้ยอึ๊บเอ้ยจะได้แล้วเออนิดนึงนิดนึงนิดนึงอึ๊บเรียบร้อยครับทุกคนเย้สำเร็จแล้วครับทุกคน เราวิ่งออกไปข้างนอกก่อนดีกว่าอึ๊บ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 ไปรอดูผลงานครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับทุกคน <laughs> กว่าภารกิจนี้จะสำเร็จได้เล่นเอาพี่ Paoo เหนื่อยเลยครับทุกคน มารอลุ้นพร้อมกันครับทุกคนว่าภารกิจพี่ Paoo จะสำเร็จหรือไม่ครับจะสมกับที่เราเหนื่อยไหม
ได้เวลาทำภารกิจแล้วเฟเซอร์ มาเลยตรงนี้แหละ ขยับมาอีกขยับมาอีกนิดนึงเดี๋ยวเขาจะชี้จุดให้นี่แหละขุดลงตรงนี้เลยเฟเซอร์นี่แหละ แผนที่มันบอกว่าสมบัติอยู่ใต้ดินตรงนี้
ได้เลยครับบอสเดี๋ยวผมจะทำภารกิจขุดเลยเฮ้ย
อ้าย ฉันจะรวยแล้วอ้ายอะไรของแกนี่เฟเซอร์เอ้ยปล่อยฉันลงไปเดี๋ยวนี้ปล่อยฉันลงไปเลยเอ้ยฉันให้ขุดดินไม่ใช่มาขุดฉันวะ
บอสเลย <laughs> ภารกิจของเราสำเร็จจนได้ครับทุกคนสมกับพี่ Paoo เหนื่อยจริงๆครับ ภารกิจของเรามันก็ไม่สามารถขุดสมบัติของคุณพ่อไปได้ครับวันนี้พี่ Paoo ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน